สวัสดีจ้า มื้อนี้ อาหารมื้อแลงมื้อนี้นำเสนอเป็นขนมจีนน้ำยาทูน่านะคะ ผักแกล้มก็จะมีเป็น อ่า ถั่วฝักยาวด้วยจ้า ถั่วฝักยาวแล้วก็จะมี กะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแรดิส มีผักสลัดนะคะ มากินนำกันเด้อจ้า มามาจ้า มากินนำกันเด้อ ขนมจีนนี้เป็นขนมจีนที่เป็นขนมจีนแห้งค่ะ แล้วเราก็จะมาต้มให้มันสุกนะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์ไม่มีสดนะคะ มาจ้านี่ น้ำยายั่วๆ เส้นยาวๆเลยจ้า เบิ่งจ้า ยั่วไหมจ้า มากินนำกันเด้อ ขนมจีนนี้จะกินกับผักเยอะๆนะคะ ดูผักเยอะมากๆเลย โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง มาเด้อจ้านี่ <laughs> แซ่บๆเลยจ้า มากินนำกันเนาะ อืม อืม อร่อยมากจ้ะ อืม เผ็ดมาก ใส่พริกเพิ่มอีกค่ะ นี่ อร่อย เอามาจ้ะ อืม แซ่บมากจ้ะ ผักเยอะๆนะจ๊ะ อืม อร่อยโดนใจ เลิกงานมารีบเข้าครัวเลยค่ะ อืม เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะทุกคน แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อจ้า มามา มื้อนี้ยังยังกินกันเนาะจ้ะ ได้อะไรกินกันคะ อร่อยมากเลยนะเนี่ย อืม <laughs> เลอะเลยจ้ะ แซ่บหลายพี่น้อง กินผักไปแล้ว อืม ชอบแบบว่าผันหักหั่นแบบนี้นะคะ หั่นแบบว่าเล็กๆค่ะ อืม หยั่วๆด้วยจ้ะ อืม อันนี้กรอบมาก ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังแบบว่า ส่องสว่างเลยค่ะทุกคน อืม เสียงกรอบ พระอาทิตย์ส่องแล้วจ้ะ อืม อร่อย พระอาทิตย์ส่องมาที่อาหารของเรานะจ๊ะ <laughs> อืม แซ่บมาก เดี๋ยวขอไปปิดผ้าม่านแป๊บหนึ่งค่ะอาทิตย์ส่องเข้ามา ขัดจังหวะคนแซ่บจริงๆเลยค่ะ <laughs> กำลังแซ่บๆนะคะ โดนพระอาทิตย์ขัดจังหวะค่ะ อืม ฝั่งนี้มันเป็นทิศตะวันตกค่ะ แล้วมันก็ มันก็ซองเขามากไหมพี่น้อง แซ่บหลายด้วยจ้ะ คลุกๆผักไปเลยจ้า แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม ขนมจีนเป็นอะไรที่ชอบมาก นี่ค่ะ จะให้ฟังความกรอบนะคะ อืม นะ กรอบให้มาพี่น้อง อืม แซ่บหลาย กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ เมนู ขนมจีนเนี่ยนะ คำใหญ่ๆโตๆเลยจ้า คำตาสวดนะพี่น้อง อืม ผักเยอะๆ อร่อยแน่นอน อร่อย อืม ผักหั่น เล็กๆนะคะ หั่นบางๆ แล้วก็มากินที่บ้านชอบทำแบบนี้ค่ะ เออ ถ้ามีใบแมงลักก็น่าจะดีนะคะ ผักอีตูด้วยพี่น้อง แซ่บ <laughs> อืม คำใหญ่ๆกันเลย อืม อร่อย วันนี้ฝนตกแล้วค่ะทุกคนจ๋า Ready ค่ะ ก็ อืม ชอบกินขนมจีนแล้วผักเยอะๆค่ะ มันแซ่บ มันอร่อย อืม อืม อืมหอมมาก ถ้าอยู่บ้านเนี่ยทำกินกันบ่อยๆค่ะ ที่บ้านชอบกินนะคะ อืม ถ้าทางที่บ้านก็หม้อใหญ่ค่ะ ตักกินกันเมิดมือแต่พี่น้อง เที่ยวออกเที่ยวเขาคั่ว อยู่ต่างประเทศกิน กินแต่อาหารไทยนะคะ ไม่ค่อยกินอาหารฝรั่ง อืม นานๆทีถึงจะกินนะคะ อาหารฝรั่งนะคะ เวลาไปบ้านญาติถึงจะกินนะคะ แซ่บ อืม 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 เกลี้ยงแล้วค่ะ เหลือ radish อยู่สองหัวนะคะ สองหัวเล็กๆ หมดแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ มากินขนมจีนน้ำยาทูน่าด้วยกันนะคะ แซ่บๆ อร่อยๆ ค่ะ ดูเลิกงานมา <laughs> สายตาก็เหนื่อยล้าแล้วนะคะ วันนี้เข้างานกะเช้าค่ะ เข้าเจ็ดโมงเลิกบ่ายสองครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ
อิ่มมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ Thank you for watching and support my channel. Kiitos kun katsoit ja tilasit kanavan. Bye bye สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะคะ Bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye Hei hei heippa.